ใครคะ
ใครคะ จะ
ลูกสาวป๊าป๊ายกมือขึ้น
เสียงหนักวะ ลูกเจ้า
หมอครับบอก ทำผิดแล้วหนูต้องยอมรับผิดแล้วอย่าทำอีกเข้าใจไหมครับ เข้าใจบ่ลูก
ทวนทวนเรียบดิน
เอา เม่นหยังเนี่ย
ยอมกันยันไหล
ไป
จะใครเอายามาน้ำสลับแวะไปส่ง มือเศร้านี่ก็ได้
มัดแลนมาส่งกันเลย
ลืมข้าวบ่หมายถึงมือเศร้านี่แหละ
เออ
เนี่ย
เออยังมาแรกเหรอเราเนี้ย
ขั้นเขียว อย่าเหตุแม
มันยังดิเออเออเออ่เออเออเออ
ขั้นเขียว
กัด
น้องเพชร คือบ่เคยเป็น
เจ้าบ่สนใจเขาเด้ เจ้าเว่าเขาเว่าอีหยังน้ำเจ้าเด้อนะ
ขอโทษจ้า
นี่ไม่อ่ะ
เออเดี๋ยวไปไม่ละตีหัว
ยังไงมากัดหูพ่อ
บ่กล้าเฮ็ดอายแล้วอายกัดหนูตัวหนูก็ย่านอยู่เด้
หืม เอาโอ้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  เอ้ยยังไงไง
มา
ตัวเด้อ จะ
อ่ะลงมาเลย
ไม่ย่านตีมา ตีเลย
มึง
ไหนมือไหนเมื่อกี้มือไหน
เลยเอา
เจ้าของปล่อยดู
จะปล่อย
สิตีไผ
ใหญ่จะอุ้มจ้า
จ้านั่นโอ้น้องพลอยก็เป็นตาหักเลย หมาปะนะ
มาเคลื่อนอันซุปจิเลนนั่น
โยอะไรนี่ยังของประเทศเรียน
โยคะ
เทควันโด
จีนนะ
อาจ้าไหมจ้าไหมจ้าสวยๆจ้า
โดนทิมแล้ว
จ้า อาจ้าอุ้ย
สาวสาวเพชรนี่เดี๋ยวนี้เป็นไห้มือนี้ อีหยังก็มือวันอีหยังตับตับตับแม่ลูก
เนี่ยลูก
ไข่งอแงตุ๊กแกกิน
โอ้ จ้าก็ จ้า
ฟังก่อนตัวเนาะ
ฟังแม่ลองก่อน ไข่งอแงตุ๊กแกกิน
เออ
โอ้
หลวงพ่อต้น
หลวงพ่อต้นนั้นจะไปเอิ้นหลวงพ่อมาจังไดลูก
แต่เฮ็ดอะไร
เน้น เน้นหน่อย เห็นเน้นหน่อยจังไดยังเอิ้นมาปะ
ถ้าดูไง
นี่เรา
ไข่งอแงตุ๊กแกกิน กินอะไร
ใครงอแงตุ๊กแกกิน
ผีปอบตัวนั้น ผีปอบตัวนั้น แม่
ตับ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 
ตีเลยแม่เอาแม่เอา
ไหน
นี่
ตีคนไหน
เดี๋ยวเลย ปับปับ
คนนี้ปกติคนนี้
เอาหัวก็อาบน้ำ
แดงปะป่าปะป่า คอนเสิร์ตคอนเสิร์ต อีหลายจะเอิ้นป้าป๋าหลายเอิ้นพ่อจ๋าแหม พ่อจ๋าเบิ่งกันน่ะ
มันอยาก มันอยากสิ
พ่อจ๋า
เสียใจข่อยว่ามันคนลาวค่ะ ข่อยเป็นฝรั่งนี่นั่น
อ่ะ นี่เห็นบ่พ่อไปซื้อ
ฝรั่งโจกเคียง
ไปใส่คนกับฝากแต่ให้ตาน้องเพชรน้องพลอย
พอ
ขอบคุณครับ
ดีแบบแบ่งปันนี่ละ
น้องไม่ได้กินซ้ำมัน
แงตุ๊กแกกิน
พ่อย
อ่ะ กินน้ำเนี่ยอ้ำอ้ำ รอบนี้เอาเข้าปากเจ้าของเลย
ทำไงดิ
มีให้เขาเบิดเลย
อมไว้พร้อมบุนี่
โอ้ย
โอ
ไงโพ้ดกัดกินไหมลูกกัดกินไหม
อย่ามาป้อนเขาเด้อบัดนี้
ใครงอแงตุ๊กแกกิน เราเป็นนักร้องได้แล้ว
อีหยังก็
ป้าป้า
ป้าป้าพ่อกลับแล้วโอ้พ่อเดินทางแล้ว
อุ้ยไปบายแล้วท่าดีด้วย
โอ้บายบายเลย
ไม่เอาแกไปดีๆแล้ว
ทางแล้วนะ
ไปแล้วครับไปแล้ว
บ๊ายบาย อีก3 วันเจอกัน
มันนี่แม่มาอยู่นั่น จุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บ
สิมาบายบาย
ไม่บ่ายไปตะพื้ตะพื้ละบาทเนี่ย
เอา
บ่ายหอดย้าย
ว่าหาเขาที่ไปยุ่งของไหนกินมือจังจี
จะเป็นปิติเนาะ
ใส่เบิ่งเบิ่งเดี๋ยวสิบอก
จะเป็นทำทายจะเป็นเหรียญละครเก่ง
ใส่หอมแก้มแม่ก่อนใส่แม่อีใส่ เว้ยอย่าหลงผิดใส่ก้อนแม่อีใส่แน่ มึงกันมึงเอาใหม่กัน
แม่นี่แม่อ่ะจุ๊บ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 
บอก
นี่เขาออมแล้วอ่ะจุ๊บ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  อ่ะเอามาน้องพลอยน้องพลอยคันนี้น้องพลอยจุ๊บ
จำจำ
จุ๊บจุ๊บ
เยี่ย เยี่ย
โอ้ยเจ้าท้องนี่เจ๊เจ๊พกท้องที่ห้างออกนี่เอามือจกขา
เจ็บเจ็บเยี่ยมันน้ำลาย
เออบายบาย เอาเสร็จนะ
เยี่ย
ก้อนที่หอมก็ได้ ว้ายได้เหรอ
มาอาปากกว้างแก
เอาขนมไปก้อนบ่ ขนมไปก้อนค่ะ
เอาเขาหอมกันอย่างนี้บ่ เอา
น้องเพชร
นั่งอันนี้
เออสระอี
ปะปะปะไปแล้ว คนตัวแห้งเลย
มันคือสวนสัตว์แต่ข้างนอกใช่ไหม
นี่คือตัวนี้
คือมันมีอย่างเจี
สัตว์อะไรเอ่ย มีตัวอะไรมั่งเอ่ย
ไอ้ส่งกับฟ้าแล้ว
ไปลงมาปะ
ตัวไปอีหยังแน่สิ
เอาขนมไว้ก่อน
ไปนักเทควันโด
ไว
ไม่บายไง
บ๊ายบายที่หลายจะไปใช้ก็บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ ปึ๊บ
ติดกลับถึงนะดิ
บาย
บายผมลองดู บาย
ไปนั่งบาย
เอานั่นแหละสิ
ไป แกมแมม เอ้ยบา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 ยลูก บายบายเอาบายบาย
น้องเจ้าเขาไปรถแล้วเนาะ ไปยายเบียวไป ยายบีกลับเอา
มาได้เงินกับอยู่ได้รถนะ พูดบ๊ายบาย
อ้วนนะ
ไอ้งอแงตุ๊กแกกิน
ไม่ไหวแล้วอีกตั้งค่ะ
ตับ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 
อย่าเห็ดเด้ออย่าเห็ดพ่อ
เอาไหมเอาไหมใครงอยเอา ใครงอยแงตุ๊กแกกิน เอาลูก
เดี๋ยวกันรู้แต่ละ
นะ
บ๊ายบายค่ะ
โอเค
แม่เอาไปน้ำมันกับคือมาถึงว่าอย่าง
ไปแล้วไม่ได้ไปหรอก
บาย
บายกัน
ทำเสีย
อะไรกับบายพี่กับบาย
บายครับบายแน่
คิดว่าสิได้ไปน้ำนี่
หอมแม่ หอมแม่ไป
เอาปะ
ไปแม่ไปเห็นงานก่อน
หอมแม่ไป
จุบแม่ยังจุบแล้ว
พึ่งทองแล้ว
โอ้เพิ่งสิปิดแม่เพิ่งสิปิดประตู
คนสิไป
เอาใครจะไปจุ๊บจุ๊บ
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่อยากร่วม ส่วน
เจ้าบ้าน
บาย
หมู่บ้าน เอื้อยคักห้องไห้ล่ะ ปล่อยมาฟังข่อยผ้านางรถข่อยขับรถนั่งบ่อหลังให้สิละอ้อมหมู่บ้านนี่นั่งบ่ปากพัดยิงนี่
มามา
ไปไปไป
มาเร็ว
ค่อยกี
ไป
อยากไป
เฮ้อบาทนี่ มึงบายบายอะเดี๋ยวเด้อ
มามามา
บุญเว้ยไป
เอาไปไปใจดีมาเอาครับ
มามาท่านเขียว บ๊ายบายแม่ไปทำงานก่
บาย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 
บ๊ายบาย
อน เดี๋ยวโตหานะ
บายบายบาย
ไปแล้วไปแล้ว
บาย
รถมีลมบ่เนี่ย
อุ้ย เอาบายนะบาย
โอเคหน้าเสาแท้
เอาส่งจูบนะส่งจูบนะ
เคหน้าเสาแท้จ้า
เออ เอาส่งจูบส่งจูบ
บ๊ายบายนะ
ไปแล้วครับผม
อย่าให้ว่ายากเด้อ
บ๊ายบายก่อน
อืม
บ๊ายบายก่อน โอ้รถมีลม
เอา
เดินทางปลอดภัยค่ะ